สารอนุมูลอิสระ ต้นเหตุสำคัญของโรคแห่งความเสื่อม หรือที่เรารู้จักกันในโรคกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี Non-Communicable Disease เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง กลุ่มเหล่านี้นะคะ เป็นโรคที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อค่ะ แต่เกิดจากสารอนุมูลอิสระที่เข้าไปในร่างกาย ไปทำให้เซลล์เราเกิดความเสื่อม ได้แก่ โรคเบาหวาน โรคความดัน โรคหัวใจหลอดเลือด ผิวหนังมีอาการแก่หรือเหี่ยวก่อนวัยอันควร แม้กระทั่งโรคมะเร็ง ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ร่างกายเราสามารถสร้างสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมาจัดการกับสารพวกนี้ได้ค่ะ แต่เมื่อเรามีอายุมากขึ้นค่ะ ทำงานหนักมากขึ้น พักผ่อนน้อย มีความเครียด หรือมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกินอาหาร ปิ้ง ย่าง ทอดซ้ำๆ สิ่งเหล่านี้นะคะล้วนแต่ทำให้เรานะคะ ไม่สามารถสร้างสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมาจัดการกับมันได้หมดค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ นิ่มเลยมีอาหารเสริมนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมา เพื่อดูแลร่างกายของเราทุกคนค่ะ นั่นก็คือ S O D More ค่ะ S O D More คือ เอนไซม์ S O D นั่นก็คือ Super Oxide Dismutase นะคะ ถือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ได้รับการวิจัยและรับรองแล้วว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดเลยค่ะ ทำมาจากพฤกษเคมีที่เรียกว่าไฟโตนิวเทรียนค่ะ เป็นผักผลไม้ ห้า สีนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชนิดค่ะ สีเขียวนะคะ ดูแลของในเรื่องของลำไส้และทางเดินอาหารค่ะ สีแดงนะคะ ดูแลในเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดค่ะ สีเหลืองนะคะ ดูแลในเรื่องของดวงตาค่ะ และสีม่วงนะคะ ดูแลในเรื่องของสมอง สีขาวดูแลในเรื่องของกระดูกค่ะ สกัดด้วยวิธีการที่เรียกว่า Biosymbiotic Culture ค่ะ จากประเทศไต้หวันนะและได้รับการรับรองนะคะ จาก lab นะคะ ทัฟไลแลนด์ Lab นะคะ จากประเทศเยอรมันนะคะ ว่า S O D More ของเรานะคะ มีค่า ออแลก และค่า เอนไซม์ S O D สูงที่สุดด้วยค่ะ ออกฤทธิ์นะคะ เป็น Proactive Antioxidant ค่ะ ไม่เพียงแต่ยับยั้งและป้องกันเซลล์ปกติของเราค่ะ แต่ยังออกไล่ล่านะคะ สารอนุมูลอิสระที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกายของเราด้วยค่ะ S O D More ของเรานะคะ เมื่อทานแล้วนะคะ จะทำให้เรานะคะ ย้อนวัยเซลล์นะคะ เปลี่ยนเซลล์เสื่อมให้กลายเป็นเซลล์สดค่ะ ทำให้เราดูเด็กลงค่ะ ผิวพรรณดีขึ้นนะคะ ห่างไกลจากโรค เอ็น ซี ดี หรือโรคแห่งความเสื่อม S O D More ของเราเหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับคนนะคะที่ต้องการดูแลสุขภาพทุกคนค่ะ คนที่ทำงานหนักค่ะ คนที่พักผ่อนน้อยค่ะ คนที่มีความเครียดนะคะ และยังเหมาะนะคะสำหรับคนที่เมื่อไม่สบายแล้วหรือเจ็บป่วยแล้ว ก็สามารถมีอาการที่ดีขึ้นได้ด้วยนะคะ วิธีการรับประทาน S O D More สำหรับคนที่มีสุขภาพดีอยู่แล้ว แต่อยากดูแลและบำรุงร่างกาย ให้ทานวันละ หนึ่งช็อต หรือ สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ แต่สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ และต้องการการดูแลอย่างเร่งด่วน ให้รับประทานนะคะ หนึ่งช็อตตอนเช้าและ หนึ่งช็อตตอนเย็นค่ะ แค่นี้นะคะ ทุกคนก็จะมีสุขภาพดีแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ S O D More Proactive Antioxidant ช่วยย้อนวัยเซลล์ และย้อนวัยคุณด้วยค่ะ